สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อบ้านมือสองอย่างไร ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับ หลังจากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ท่านได้ตรวจสอบการไหลเข้าของลมหรือพลังงานที่มีทั้งชั้นหนึ่งและบริเวณโถงบันไดไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการตรวจสอบการไหลเข้าของลมหรือพลังงานในบริเวณชั้นสองซึ่งจะไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในห้องนอนต่างๆของแต่ละชั้นนะครับโดยท่านจะต้องเปิดประตูและหน้าต่างของทุกๆห้องที่อยู่ในแต่ละชั้นนะครับและท่านสังเกตดูนะครับว่า ในห้อง Master Bedroom หรือห้องนอนเจ้าของบ้านมีลมพัดเข้ามาสู่ภายในห้องจากทิศทางใดบ้างซึ่งจะมีทั้งหน้าต่างที่อยู่บริเวณหน้าบ้านหรืออาจจะเป็นหน้าต่างบริเวณข้างบ้าน ซึ่งห้อง Master Bedroom หรือห้องนอนเจ้าของบ้านจะเป็นห้องที่สำคัญที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับเพราะห้องนอนเจ้าของบ้านจะต้องเป็นห้องที่มีลมหรือพลังงานไหลเข้ามาประจุภายในห้องมากที่สุดนะครับสาเหตุก็เพราะว่าถ้าหากห้องนอนเจ้าของบ้านมีลมพัดเข้าทางหน้าต่างถ้าหากว่าบ้านที่ท่านกำลังจะเลือกซื้ออยู่นี้มีองศาการไหลเข้าของพลังงานที่ไม่ดีท่านก็สามารถใช้บานหน้าต่างที่เป็นบานสวิงหรือบานผลักมาใช้ในการปรับองศาการไหลเข้าของพลังงานบริเวณห้องนอนเจ้าของบ้าน เพื่อให้ห้องนอนของเจ้าของบ้านได้รับพลังงานที่ดีเข้ามาประจุอยู่ภายในนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อเปิดประตูและหน้าต่างบริเวณห้องนอนทุกๆห้องดูแล้ว มีลมพัดเข้ามาทางหลังบ้านออกไปสู่หน้าบ้าน ท่านก็อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งห้องนอนเจ้าของบ้านให้มาอยู่บริเวณหลังบ้านเพื่อให้รับพลังงานมากที่สุดนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลสำหรับใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อบ้านหลังนี้นะครับ